กับ ที เอ ที พี ทัวร์นั้นเป็นอย่างไรไปติดตามจากอย่างยั่งยืนนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ห้า รายการที่แข่งขันจะแข่งขันกันที่ Garena Sport Together คืออะไรแน่นอนครับต้องถามจากตัวแทนของคณะ
คืออยากจะให้เราลุยกันไปด้วยกันนะครับ ที่ทุกๆภาคส่วนนะครับนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรามุ่งหวังให้พัฒนาของเราสร้าง
ตั้งแต่เริ่มเนี่ยกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ สิงห์มีน
นั้น โดยใช้กีฬาแล้วสามารถสร้างให้เป็นความแข็งแรงในเชิงอาชีพได้เนี่ย จะยิ่งแจ๋วเลย นะครับ
น่ารักน่ารักอยู่ข้างหลังเนี่ยครับฝาสร้างยิ้มเนี่ยข้างหลังเนี่ยครับก็ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทัวร์
นะครับ All Together นะครับก็ถือว่าอย่างที่พี่อนันต์ได้พูดเมื่อสักครู่นี้ก็ร่วมเดินทางไปด้วยกันร่วมสู้ไปด้วยกันนะครับ ก็สมาคมกีฬาเทนนิสแห่งประเทศไทยก็ ยินดีที่จะ ร่วมสนับสนุนในรายการแข่งขันนี้ทุกครั้งครับ
รายการนี้ถือเป็นกีฬาอาชีพรายการหนึ่ง เราเรามองว่า
คือ top top ในประเทศเข้ารายการนี้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็ ทั้งต่างชาติก็เข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วย
เยาวชนที่มีผลงานโดดเด่นในทัวร์นะครับ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีใช้คะแนนสะสมจาก ห้า รายการของสิงห์ ที เอ ที พี ทัวร์